สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราก็อยู่ที่คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คลองแม่ข่านะครับก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ขับรถมาเพียงแค่ แปด นาทีเองครับผม ถ้าขับรถมาเองนะครับ ก็ต้องไปจอดที่ร้านรับฝากรถแบบนี้ครับผม จอดรถเสร็จก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เวลาข้ามถนนก็ระวังรถนิดนึงนะครับผม และวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นในคลองแม่ข่านี้กันนะครับ ไปดูกันว่าในคลองแม่ข่าตอนนี้มีอะไรบ้างครับผม ที่คลองแม่ข่านะครับ ร้านค้าก็จะเริ่มเปิดเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ปิดก็เวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ แต่พวกเราแนะนำให้เพื่อนๆมากันตอนช่วงเย็นดีกว่าครับ เราเริ่มเดินจากต้นทางนะครับที่สะพานแม่ข่าครับผม ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ติดกับ เซเว่นอีเลฟเว่น ด้วยครับ และด้านหน้านี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินสุดฮิตของคลองแม่ข่านี้ครับผม บรรยากาศดูเงียบสงบดีนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากครับ เดี๋ยวพวกเราเดินไปดูภายในกันเลยครับ คลองแม่ข่านะครับ ก็เหมาะที่จะมาเดินเล่นหาซื้อผลิตภัณฑ์พื้นเมืองของชาวเชียงใหม่นะครับ หรือจะมานั่งเล่นพักผ่อนริมน้ำริมคลองชิลๆก็ได้ครับ ร้านนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าและหมวกนะครับ มีกางเกงช้างด้วยครับ ของเด็กก็มีนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นตัวละ หนึ่งร้อย บาทเองครับ ส่วนร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านขายของแฮนด์เมดรวมๆนะครับ มีหลายอย่างเลยครับ กระเป๋าก็มีนะครับ สร้อยระย้าแบบนี้ก็น่ารักดีครับ กระเป๋าใบเล็กด้านล่างนี้ สี่ใบราคา หนึ่งร้อย บาทเองครับ มาถึงจุดนี้ก็ลองมองย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นครับผม ส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านขายของแฮนด์เมดอีกร้านหนึ่งครับ ร้านนี้ก็มีของแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เจ้าของก็เป็นคุณลุงท่านนี้ครับ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีทั้งขนมจีน มีทั้งข้าวซอย แล้วก็อาหารตามสั่งครับผม โอเด้งก็มีนะครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่อาหารตามสั่งนะคะ นั่งทานได้นะคะ
ร้านครัวริมคลองครับผม ส่วนร้านนี้เป็นกำไลข้อมือเชือกแฮนด์เมดนะครับ เขียนเป็นชื่อประเทศต่างๆครับผม
มอนสตรอเบอรี่นะจ๊ะ
ส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านขายผลไม้อบแห้งนะครับ มีผลไม้หลายชนิดดูสะอาดและน่าซื้อมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอัลมอนด์อบแห้งนะครับ ด้านขวามือนี้ก็เหมือนจะเป็นร้านขายดอกไม้นะครับ
ร้านดอกไม้เหรอ
สามารถหยิบพ็อปมาถ่ายรูป
แต่จริงๆไม่ใช่ร้านขายดอกไม้ครับ เขาเป็นร้านขายเครื่องดื่มนะครับ ที่สามารถหยิบดอกไม้มาเป็นพ็อปถ่ายรูปได้ครับผม ร้านนี้มีชื่อว่าริมคลองแม่ข่านะครับ เดินมาจนถึงโค้งนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราเดินมาครึ่งทางของฝั่งนี้แล้วครับ มีน้องนักเรียนมาร้องเพลงหาทุนการศึกษาด้วยครับ ร้านถังหูลู่ก็มีครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายทาโกยากินะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยครับผม นี่ก็เป็นร้านถังหูลู่อีกร้านหนึ่งครับ ด้านขวามือนี้ก็เป็นร้านขายของแฮนด์เมดอีกร้านหนึ่งครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านไอศกรีมครับ ราคาก็ไม่แพงกันเลยนะครับผม อย่างร้านนี้ชิ้นเล็กๆก็ ยี่สิบบาทเองครับ รองเท้าเด็กร้านนี้น่ารักมากเลยครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ของเยอะมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็มีกระเป๋าให้เลือกหลายแบบเลยครับ ร้านนี้มีกระพวนทองเหลืองขายด้วยครับ ก็สุดทางของฝั่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งนู้นกันครับ บรรยากาศตรงสุดทางของคลองแม่ข่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะคล้ายๆกับฝั่งที่แล้วนะครับ ก็จะมีขนมมีอาหารต่างๆ แล้วก็มีของแฮนด์เมดขายเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ป้ายผ้ารูปช้างแบบนี้ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับ ร้านนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นร้านอะไร อาจจะเป็นร้านขายเครื่องดื่มก็ได้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร ร้านขายปลาหมึกย่างก็มีนะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ มีแบบไม้ละห้าบาท แล้วก็ไม้ละสิบบาทครับ ฝั่งนี้ก็มีร้านขายของแฮนด์เมดเหมือนกันครับ
น่ารักจัง
ร้านขายแก้วรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ที่เป็นแบบรถตุ๊กๆก็ดูน่ารักดีครับ ร้านขายไอติมมะพร้าวครับ
Coconut ice cream please.
แวะซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยครับผม
รัชทางเกตเรืองนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่คลองแม่ข่ายามเย็นนะครับ ก็เหมาะที่จะพาครอบครัวมาเดินเล่นมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดีผู้คนก็เป็นมิตรด้วยครับ
สี่คนเลย
ฝั่งนี้ก็มีร้านเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับ ร้านกำไลข้อมือก็มีครับผม ร้านนี้ก็เป็นร้านขายเทียนหอมนะครับ แพ็กเกจเขาก็น่ารักมากๆเลยครับ หลังจากที่เดินเล่นคลองแม่ข่าเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นแนะนำเพื่อนๆร้านหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ร้านนี้มีชื่อว่าร้านบูชิโดอิซากายะนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ อาหารก็อร่อย การจัดร้านก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับผม ขับรถมาจากคลองแม่ข่าก็ไม่ไกลเลยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบแปด นาทีเองครับ โต๊ะนั่งด้านนอกร้านก็มีนะครับ ที่ร้านนี้จะเปิดปิดสองรอบนะครับ เวลาก็ตามนี้เลยครับผม ลองเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยครับ ความรู้สึกก็เหมือนกับอยู่ในประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยครับผม มีป้ายรูปตัวอักษรคันจิแบบนี้ด้วยครับ ธงปลาคาร์ฟก็มีครับผม ตรงหน้าเคาน์เตอร์ก็มีขนมญี่ปุ่นขายด้วยครับ ท้ายคลิปนี้เราก็จะขอลาไปด้วยอาหารหน้าตาน่าทานของร้านบูชิโดอิซากายะนี้นะครับผม ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ วันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ